เขาบอกว่าถ้าอยากรวยต้องทำการค้ากับชาวต่างชาติเฮ้ยเราคุยภาษาต่างชาติไม่ได้สิ จะทำยังไง อายุก็ปูนนี้แล้ว แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียน นี่เลยหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเปิดแอปที่ครูหนึ่งแนะนำไป เลือกโหมดสุดท้าย ในที่นี้ครูหนึ่งสมมติเหตุการณ์ว่าครูหนึ่งค้าขายผลไม้กับชาวญี่ปุ่น แตะหูฟัง แล้วพูด วันนี้เรามีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย มีผลไม้เปรี้ยว หวานชอบแบบไหนครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้แต่ละประเภทให้ครับ
今日は果物がたくさんあるの。どんな甘酸っぱい果物が好きですか？各タイプ1個ずつおすすめします。
แปลได้อีกหลากหลายภาษา มีทั้งหมด 135 ภาษา ไม่ใช่แค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้น ท่านผู้ชมสามารถกดไปดูที่ตะกร้ารายละเอียดของภาษาได้เลย แค่เรามีหูฟังแปลภาษาตัวนี้ จะทำให้โทรศัพท์มือถือเราเป็นเครื่องแปลภาษา และถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาพูดกลับมา ท่านผู้ชมก็แตะที่ตัวนี้ เสียงของเขาจะเข้ามาที่มือถือเรา แล้วแปลที่หูฟังของเรา ตอบโจทย์ไหมท่านผู้ชม ใครว่าตอบโจทย์พิมพ์ว่าตอบโจทย์ครูหนึ่งหน่อย แค่นี้เราก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการทำค้าขายกับชาวต่างชาติ พิเศษหูฟังตัวนี้จาก 700 กว่าบาท ลดเหลือ 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง รีบกดซื้อก่อนที่สินค้าจะหมดทั้งหมดล็อตนี้แล้ว คงต้องรอกันอีกนานเลย